สวัสดีจ้าพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้สาวดาพากินพาแซ่บพามากินข้าวนอกบ้านจ้าพี่น้องจ๋าจักสิกินกับอิหยังพี่น้องเอ้ยคิดบ่ออก มาจ้ามากินก๋วยจั๊บน้ำข้นนำกัน นี่ ก๋วยจั๊บน้ำข้นสาขาสอง เจ้าเก่าเจ้าเดิมจากอนุสาวรีย์ มีไส้ มีหมูกรอบมีไข่ เลือด แล้วก็ นี่จ้า นี่ กระเพาะปลาจ้ากระเพาะปลายั่วๆจ้า อากาศหนาวๆเย็นๆสดร้อนๆพี่น้อง มาจ้า มาปรุงกัน ตามจริงมันก็แซ่บอยู่แล้วแต่ว่าข้อยอยากปรุง <laughs> คิดอยากกินเผ็ดๆส้มๆแต่ว่าก็กินเผ็ดบ่ได้กินได้แค่นี้ล่ะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง อากาศดีพี่น้องลมเย็นๆ เติมน้ำปลาจักหน่อย มีหนังหมูพร้อมมึงนะ มาจ้าพี่น้องปรุงแล้วเรียบร้อยนี่ ยกถ้วยไปเลยพี่น้องมันจังสิเห็น อืม อืม แซ่บ สดร้อนๆไม่แห้ง พิกัดตลาดห้วยขวางเลยพี่น้องจ้ะ ตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคาร กรุงไทยจ้ะ เสียงดังในจังงานมันติดถนนเนี่ย อืม สะออน หนังหมู หนังก็ใส่ไปเลยจ้ะ หมูกรอบ อืม แบบ ครับ หมูกรอบแซ่บแฮง พี่น้องก็สิเปลี่ยนไปเป็น กระเพาะปลาละ มันต้องกินร้อนๆจากกระเพาะปลามันจั่งสิแซ่บม่วนมัน มาสิ เคยเคยกินบ่ได้เลยสอนแบบสอนผู้ดี ปวดโพเคยกินได้แต่สอนสัน มาจ้ะ
ถามว่า นี่ นี่คืออะไรโทรศัพท์
นี่ กระเพาะปลายั่วๆเลยจ้ะเนี่ย หน่อไม้กระเพาะปลาหน่อไม้ อืม แบบ กระเพาะปลาเน้นๆเลยพี่น้อง
Mobile phone
ไข่นกกระทาจ้ะ
ฮะ
อืมอร่อย แซ่บ
คำว่า mobile phone มันเขียนบอกแต่บรรทัดที่หนึ่ง
ไปปรุงเลย อยากเป็นอีหยังอยากกินสมๆพี่น้อง
ที่เป็นรูป
อยากกินแบบปรุงสมๆนะ ของแห้งบดี เหลือเครื่องหลายๆจ้ะ มา
เออเจ้าเห็นไหม
ทั้งเลือดทั้งเห็ดหอม
มันมีเขียนตาม
ทั้งไก่
แล้วมันก็มีรูปลาย
ทั้งกระเพาะปลาแล้วก็ไข่
มันเป็นภาษาไทยแต่อ่านได้
แบบ ไก่ อืมเปื่อยดีดิ
เออ mobile phone เอาคำว่า mobile phone โอนไป บรรทัดที่หนึ่งว่า เออใช่ใช่ใช่
ของโปรดเลยเลือด
O B I
อืมแบบ มันแห้ง
อ่านว่า mobile
ที่แรกว่าจะซื้อกลับไปทายอยู่บ้านเลยพี่น้อง เห็นบรรยากาศมันเป็นตะทายกันเลยจัดเลยจ้ะ ข้าจะกินพี่น้องเอ้ยลืมขอบคุณพี่น้องก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องนะจ้ะแฟนคลับสมองสุบอล
ยายมันไม่ใช่มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์นี่แหละยาย
ไปหิวหลายพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้ามาจ้ามาแซ่บๆนำกัน
เออข้างล่างข้างล่าง
พี่น้องหมูกรอบเพิ่นแซ่บแฮงเนี่ย
เจ้ากับวางบอกไม่ต้องให้วางเจ้า รูปอันผู้หญิง นั่งโซฟานั่งเบิ่งโทรทัศน์โทรทัศน์
เห็นปะ กรอบแฮง
Television T E T E L E T E L E V I S
กลับมาก๋วยจั๊บคือเก่า
I O N อ่านว่า television
แซ่บ อืม ใส่กับเลือด ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ว่ามันคือสองปีอะ หมายถึงร้านนี้เด้ <laughs> ร้านอื่นก็กินอยู่แต่ว่าบ่ได้ดู ว่าได้หลายค่ะพี่น้อง ไข่ ไข่เนี่ยว่าจะเป็นหน่วยดอก มันปาดครึ่งค่ะ หมูกรอบ แซ่บ โอ้ยพี่น้อง
แล้วเหรอบ่ยาย
ผมบ่ไหวแล้วข่อยอิ่ม <laughs>
อ่าโอเค
ผมบ่ได้อิ่มอันนี้หมายถึงว่าอิ่มมันได้ข่อยอิ่มอันนี้ <laughs> กลับมาต่อจ้ะ โอ้ย หวยอีเหลืองหนึ่งเนาะ
คือสังคมทาง
งึด
พอ พอเรื่องอะไรเนี่ย
อืม นะ กระดูกไก่
นะว่า สองนี้ค่อยจะ กางเกงไปใส่แล้วถ่ายรูปด้วยนะ เออเก็บผักไว้ให้ด้วยนะ เก่าเดี๋ยว
แซ่บ
เอาใส่ให้ของตัวเก่า
อืม
เก็บผักเก่า เก่า
หน่อไม้อ่อนๆ เห็ดหอมกระเพาะปลา หน่อไม้ กระดูก สำหรับมื้อนี้ พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพออิ่มละ สาวดาพากินพาแซ่บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดหิวก็ออกมาหากินเลยจ้ะดึกๆแฮ่งแซ่บจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า